สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ดูช่องของสวนบ้านไทรอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้สวนบ้านไทรได้ออกนอกพื้นที่ครับ เรามาเยี่ยมชมโคกหนองนา อยู่ที่บ้านคอโคครับ อ่า นี่ครับเป็นโคกหนองนาโมเดลบ้านรังผึ้ง วันนี้บ้านไทรเองก็ได้ออกนอกสถานที่เพื่อที่จะมาถ่ายทำ วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า สวนโคกหนองนาของ แต่ละคนที่เขาทำนะครับ เขาทำในรูปแบบใดบ้างเนาะเผื่อเป็นความ แตกต่าง หาความแตกต่างที่ดีที่สุดแล้วเราก็เอาไปปรับใช้ในของแต่ละสวนของตัวเองนะครับ นี่เป็นสวนของพี่วิโรจน์ครับวิโรจน์พวงประโคน ท่านเป็นประธาน เครือข่ายโคกหนองนาโมเดลจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ มาดูรูปแบบของการทำของพี่วิโรจน์ครับ นี่ครับทุกๆที่ที่เราเดินทางไปเนี่ยมันก็จะมีทางเป็นทางกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับนี่เป็นรูปแบบ เขาเรียกว่ารูปแบบที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราทำพื้นที่กว้างในการ ในเป็นทางเดินมันจะเป็นทางที่เราใช้สำหรับขน ผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพื่อทำให้มันสะดวกในการ ขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรหรือแม้กระทั่ง ขนพวกปุ๋ยนะครับที่เอาไปใส่ตามต้นไม้ต่างๆดูบริบทของ สวนโคกหนองนาบ้านรังผึ้งของพี่วิโรจน์แล้วเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆครับ แถวนี้ ถ้าถามท่านแล้ววันนี้ท่านท่านยังไม่ได้มาพอดีผมมาก่อนผมก็เลยถ่ายก่อนนะ เนี่ยครับ ผมเคยถามท่านแล้วท่านบอกว่าเอ้ยแถวนี้มันไม่เคยที่จะขาดน้ำแล้วก็ การบริหารจัดการน้ำเนี่ยดีมากๆเลยครับ หน้าน้ำท่วมเนี่ยก็ไม่ท่วมนะครับ เออผมก็ต้องมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้จากท่านแล้วว่าท่านบริหารจัดการน้ำยังไง มันอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ของท่านเนี่ย ติดเนาะมันจะมีคลอง คลองชลประทานอยู่ใกล้ๆด้วยน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าทำให้การ จัดการบริหารน้ำเนี่ย เป็นไปอย่าง ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่เนี่ยครับดูบริบทก็จะปลูกต้นไม้ครับปลูก ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับเนี่ย ตามรูปแบบของ เกษตรทฤษฎีใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาให้ท่านผู้ชมไปดู อีก อีกอย่างหนึ่งที่ว่าท่านได้ทำไว้ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็เดินชมบริบทของต้นไม้ไปก่อนครับก็ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายครับก็นี่ครับ ยางนาเอ่ย อ่าแคนาพยุง ไม้แดงครับไม้แดงนี่โตมากๆครับ อ่าน่าจะสองปีฮะประมาณนี้ผมเดาเอานะ อ่าเพราะว่าเท่าที่ผมปลูกมาปีหนึ่งก็จะ โตไม่เท่าไหร่อันนี้ผมเดาเอาว่าประมาณสองปีอ่าแต่ว่าถ้า อ่าเพื่อความละเอียดความชัวร์ก็ต้องไปถามท่านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับแล้วก็ดูบริบท จากโคกหนองนาของท่านไปด้วย นะครับ อ่าแถวแถวนี้เขาทำนา นาปรังได้ครับ อ่าก็อย่างที่บอกไปว่า อ่า บริเวณแถวนี้เนี่ย เขาไม่ขาดน้ำ เนาะเขาก็เลยสามารถทำนาได้สองรอบ นะครับแล้วก็เป็นนาอินทรีย์ด้วย อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าท่านเองก็ทำนาอินทรีย์แล้วก็ จำหน่ายส่งออกครับผมอืมนี่คือจุดสำคัญที่ว่าคนทำเกษตรแล้วจะ จะต้องมีรูปแบบในการทำที่ไม่เหมือนกับเกษตรทั่วไปเนาะก็คือต้องทำให้มันได้มาตรฐานเพื่อในการส่งออก แล้วก็จะเพิ่มรายได้ให้กับเราเนาะ ท่านก็ขายในราคาที่สูงกว่าปกติของชาวบ้านทั่วไปอยู่แล้วแหละครับ เนาะ นี่คือเกษตรทฤษฎีใหม่ ถ้าใครอยากเรียนรู้ก็มาเรียนรู้กับท่านได้นะครับที่บ้านรังผึ้งเนาะตำบลขอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับอ่าและนี่คือหนึ่งผลิตผล ที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับ ลูกหมูป่านี่เยอะแยะเลยครับท่านบอกว่าเลี้ยงง่ายครับแต่ว่าลูกหมูป่าเนี่ย ท่านบอกว่า ขนจองหมดแล้วถ้าจะเอาเนี่ยไม่มีให้แล้วครับ <laughs> เนาะผลิตภัณฑ์ที่ดีครับนี่หมูป่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นะ นอนอุ้ยตุ้ยอยู่ครับเลี้ยงง่ายครับท่านบอกว่าเลี้ยงง่ายมากอยากให้เลี้ยงแต่ผมเองก็ สองจิตสองใจไม่อยากจะเลี้ยงสัตว์ใหญ่สักเท่าไหร่ที่สวนผมอะ เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือมันต้องดูแลครับเนาะเราไปไหนมาไหนมันก็ต้องคอย เป็นห่วง ว่ามันจะอยู่กินยังไง เนาะผมก็เลย คือ ไม่มีเวลาในตอนนี้ครับ เนาะมันไม่สะดวกเพราะว่าผมเองก็ อยากใช้ชีวิตที่มัน อิสระไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ต้องห่วงเนาะอ่า <laughs> นี่คือไลฟ์สไตล์ครับผม นี่แล้วก็จะมาดูมีเป็ดครับผม นี่ท่านก็เลี้ยงเป็ดด้วย เป็ดนี่ก็ออกไข่ทุกวันครับอืม มันจะต้องหลากหลายแบบนี้ครับทำเกษตรผสมผสานนอกจากเป็ดแล้วก็จะมีไก่ครับท่านผู้ชม อ่าเมื่อกี้ผมก็ได้ถาม อ่า พี่ที่ดูแลอยู่อ่าเมื่อกี้บอกว่านี่ครับไก่ไข่ ท่านก็บอกผมว่าเนี่ย ไก่ตัวเนี้ยมันก็ไข่ วันละแปดสิบเก้าสิบฟองครับ อ่ะแต่จำนวนตัวไก่เนี่ยผมไม่ได้ถามท่านมันมันจำนวนไก่กี่ตัวก็จะหลายตัวครับน่าจะเกือบเกือบร้อยตัวนะเพราะว่าไข่วันละ แปดสิบถึงเก้าสิบฟองนี่ก็ไม่ธรรมดาครับผมอืม นี่ครับก็ชมบริบท แบบนี้นะครับ นี่คือรูปแบบของการทำโคกหนองนาตามทฤษฎีใหม่ อ่าด้านข้างนี่ก็จะมีพวก พืชผักอ่าพืชผักต่างๆนะครับที่ใช้รับประทานได้ครับมีทั้งกล้วยมีทั้งมะพร้าวเนาะมีอ้อยอ่าที่สำคัญก็คือแคนานี่เยอะมากครับเนี่ยท่านปลูกแคนาเยอะมากเลย ไอ้ส่วนขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ก็มีหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าตรงนั้นก็เป็นศูนย์อบรมเนาะศูนย์เรียนรู้ ถ้าใครมา อ่าเยี่ยมชมหรือว่ามาขอความรู้จากท่านก็จะเป็น บริเวณที่จะ พบปะแล้วก็พูดคุยกันในบริเวณนั้นก่อนที่จะออกมาดูเนาะ อ่าครับผม นี่ครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆผมก็จะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะส่วนรายละเอียด ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะมาเยี่ยมชมหรือมา พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านก็มาได้นะครับ ที่ สวนรังผึ้งเนาะตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม